สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเชือกคอตตอนให้ดูนะคะ หลายคนที่สงสัยแล้วก็ถามมาค่ะ ว่าเชือกคอตตอนแบบธรรมดาแบบเคลือบต่างกันยังไง สีดำนี้นะคะ ก็คือคอตตอนแบบธรรมดาค่ะ จะมีความเป็นขนเล็กน้อย แข็งๆหน่อยค่ะ สีครีมนี่ก็เป็นคอตตอนแบบธรรมดาค่ะ ก็จะมีขนนะคะ มาดูเชือกคอตตอนที่เป็นแบบเคลือบนะคะ อันนี้เป็นสีเทาค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู หลายคนจะคุ้นเคยกับเชือกคอตตอนที่เป็นแบบธรรมดานะคะ ก็จะมีความเลื่อมๆมันๆอยู่นะคะ สำหรับตัวเองเนี่ย ถ้าจะมาเลือกใช้ทำสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอหรือว่าทำเครื่องประดับ อันนี้จะสวยกว่าค่ะ แล้วก็ไม่ค่อย คือมันเก่าช้า นึกถึงสภาพการใช้เชือกไหมคะ ถ้าแบบเรารูดบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ เนี่ย มันก็จะเก่าเร็วค่ะ โอ้ สีแดง แจ่มมาก ที่ใช้มัดสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ จะเป็นเชือกคอตตอนแบบธรรมดานะคะ คือเชือกคอตตอนแบบเคลือบเนี่ยมันจะมาทีหลังแบบธรรมดาเนาะ หลายคนก็จะคุ้นเคยกับแบบธรรมดามากกว่า ความแตกต่างอีกอันหนึ่งที่พูดเมื่อกี้นะคะ หลายคนเวลาทำงานเกี่ยวกับสร้อยข้อมือหรือว่าสร้อยคอเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ไฟลนใช่ไหมคะ มาดูเชือกคอตตอนสีครีมนี่นะคะ ว่าถ้าใช้ไฟลนแล้วจะเป็นยังไง เนี่ยมันจะติดไฟ เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมคะ มันจะไม่หยุดไหม้อะมันก็จะไหม้แบบนี้ค่ะ สีดำหรือว่าสีอื่นก็เป็นเหมือนกันค่ะ ลองเอาไฟลนเชือกคอตตอนแบบเคลือบดูนะคะ โอ้ เดี๋ยวก่อน ลืมบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าตอนเก็บงานก็คือใช้เทคนิคหยอดกาวตาช้างค่ะ เล็กน้อย มันก็จะแข็งแล้วก็อยู่ทรงแบบนั้นเลย นี่ อุ้ย มีความยืดค่ะ เอาใหม่นะ ดูไม่ทันอันนี้จะสามารถลนได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลาสติกเคลือบ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยนะคะ เหม็นไหม้นิดหน่อย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะคะ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นเพื่อนกับช่อง DIY ด้วยนะ